วันนี้เป็นไงบ้างอภิมหาสงกรานต์กับ King Power
อภิมหาสงกรานต์กับ King Power นะคะ King Power รางน้ำก็สนุกมากค่ะ ก็คือเราเรียกว่ามามอบความสุขให้ทุกคนในวันหยุดกันนะคะ ที่ทุกคนไม่ได้หยุด
ลุคของเราวันนี้เป็นไงบ้าง
ลุคของโบวันนี้เมื่อตอนกลางวันค่ะเขาบอกว่าโบเป็นตัวแทนกรุงเทพ นั่นแหละค่ะเขาบอกกรุงเทพก็คืออยู่ในรถนกยูง ค่ะ ก็จะแบบมีดอกไม้มี ลำแพนมี ใบของพี่ผักกาดนะคะ
อากาศเย็นสบาย
ใช่
ทำ
สบายมาก
เออ
ฉันสู้มากแดดประเทศไทยไม่ร้อนเลย
เออ หาให้โบเชิญชวนหน่อยค่ะ
ไม่เราจริง
ได้ค่ะ
หลายวัน
ไม่ถึงที่16 16เนาะ
ใช่
16
16ค่ะ ก็เชิญชวนทุกคนนะคะ เมื่อกี้บนเวทีอ่ะเหมือนมีใครสักคนพูดผิดว่าเป็น15
15หรือ16อีก
แล้วเธอ
16เนาะ
เอาหน้าไม่ต้องวันก็ได้เอาแค่เนี้ยของการ
ยืนยัน
มีหลายวัน
ได้ละตั้งแต่วันนี้นะคะถึงวันที่ 16 เมษายนนี้นะคะเชิญชวนทุกคนมาที่ King Power รางน้ำค่ะเพราะว่าคุ้มมากๆค่ะเขามีแบบ สินค้าทั้ง King Power เนี่ยลดทั้งหมด 25% ดูเยอะมากนะคะแล้วก็มีร้านค้าดังๆเลยก็คืออีก 50 ร้านค้าเลยให้ทุกคนได้มาสนุกกันแล้วก็ทุกวันเนี่ยก็จะมีรถแห่ ขนพักดารานักแสดงเนี่ยมาให้ทุกคนได้ชมกันค่ะมาเยอะนะจ๊ะจุ๊บ
โบอวยพรสงกรานต์หน่อยจ้ะ
ได้ค่ะ สงกรานต์ปีนี้นะคะ ก็ เหนื่อย
อ๋อ
เดินมาไกลมาก
เอเนเจอร์เยอะเอเนเจอร์เยอะ
สงกรานต์นี้นะคะทุกคนก็ดูแลสุขภาพกันด้วยแล้วก็เรื่องความปลอดภัยในการใช้ชีวิตนะคะขับรถขับรานี่ก็มีสติอย่าดื่ม เครื่องดื่มที่ มึนเมาเยอะจนเกินไปดื่มได้แต่อย่าเยอะนะคะดูแล ความปลอดภัยของตัวเองด้วยแล้วก็กลับรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะคะหรือว่าคนที่เรารัก ถ้าไม่มีคนไกลก็มองคนใกล้ๆแล้วก็รักกันให้มากๆค่ะ
เออสงกรานต์นี้ไปเที่ยวไหนจ๊ะ
สงกรานต์นี้ขออนุญาตหนีประเทศไทยไปญี่ปุ่นค่ะ
ไปกับอเล็ก
ไปกับอเล็กค่ะไปกับพี่เล็ก
หนีร้อนไปพวกเย็น
อยากไปเที่ยวบ้าง
เออ
ใช้แล้วทำงานใช้แล้วทำงานด้วยไหม
ค่ะมาทำงานไหม
ทำงานไปด้วยไหมทำงานถ่ายแบบให้ของเขาไปด้วย
ไม่ยุ่งแล้วกันปิดอาทิตย์นี้ขอพักผ่อน
เออ
กับวันที่17ขออนุญาตหนีไปก่อนแบบนึง
หรือว่าไปพักผ่อนจริงๆเลยใช่ไหม
พักผ่อนจริงๆครั้งแรกในรอบหลายปี ปุ๊บปั๊บค่ะ ปุ๊บปั๊บมากเพราะว่าตอนแรกอ่ะมีงานวันนี้แล้วก็คิดว่าคงไม่ได้ไปไหนแล้วอะไรเงี้ยแล้วพอรู้ว่าเฮ้ย12 13เราหยุดนี่นะก็เลยจองกระทันหันว่าต้องไปขอไปด้วย
อยู่บ้านก็ไปพอดีด้วย
ใช่ใช่แต่พี่เล็กก็บินไปก่อนแล้วค่ะบินแล้ว
อันนี้เลยเขาไปพักกับเราด้วยหรือว่าเขาไปถ่ายคลิปกับเราด้วย
ไปเขาไปกับครอบครัวค่ะมีครอบครัวเพื่อนๆอีก8ครอบครัวค่ะไปเป็นทัวร์ใช่ไหมไม่เรียกว่าทัวร์ค่ะ ก็ ไม่คาดหวังจะได้ไม่ผิดหวัง เพราะคนเยอะ ก็จะเยอะ
เออเราก็ไปจอยกับเขา
ใช่เราเน้นจอยเน้นปล่อยใจเน้นนอนตื่นนั่งรถกินข้าวนอน
อยู่กรุงเทพไปละอยู่กรุงเทพไป
เอออยู่กรุงเทพไหม
อยู่กรุงเทพไหม
จริงๆอ่ะจริงๆตอนแรกคิดไว้แล้วว่าถ้าอยู่กรุงเทพคงแบบไปขอนแก่นหรือไม่ก็ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือไม่ก็มาที่ King Power รังสิต
อ่ะ ล่าสุดได้ดูละครพี่เขายัง
ดูแล้วค่ะ
เป็นไงบ้างตัวจริงกับตัวในละครมันต่างกันไหม
เบามาก
เบามากไม่ถึงในละครหรือว่าตัวจริงเบามาก
ในละคร
อ๋อ มีพิรุธนะเราอ่ะ
ฮะ
มีพิรุธนะ
เปล่า ไม่แต่ก็ค่ะแซ่บแซ่บแล้วก็แซ่บกันไป
เออ
เขามีเหตุผลของเขา
เออได้ชื่นชมความแซ่บของเขาไหม
ชื่นชมแล้ว
บอกว่า
บอกว่าโอ้ย ช่ำ
ถามนี่คือ love scene
ใช่แล้ว
เออ
เออ
มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะ realistic เนาะชีวิตจริงอย่างเงี้ยคือชีวิตคนเรามันไม่ได้แบบใสสะอาด 100% ทุกคนมีผิดพลาดกันได้อะไรอย่างเงี้ย
แต่โบเข้าใจใช่ไหมโบเข้าใจเขาใช่ไหม
แล้ว
love scene เหรอ
ใช่
เข้าใจ รอดูเรื่องโลกหมุนรอบเธอดิ
เอาคืนเหรอ
อ๋อ เอาคืนกันเหรอ
ไม่ได้ว่าคือเราคือการทำงาน
อ๋อ
คิดว่าว้าวแล้วมีว้าวกว่า
ไม่ถ้าปกติ love scene ก็ต้องมาขอแบบบอกเราไหมว่าเรื่องนี้ love scene เยอะมากเลยนะอะไรเงี้ย
อ๋อไม่ค่ะมันคืออาชีพ
ไม่แต่ปกติเราเป็นคนแบบแม้กระทั่งเขาชมปลาเราก็ยังไปหึงไง
คือการทำงาน อันนั้นมาในชีวิตจริง
อ๋อ
ถ้าสิ่งนั้นได้เกิดขึ้นในชีวิตจริง
เออ เออเออ ละครมาแล้ว
ฟ้าไม่ยอม
โบแล้วโบคิดไหมว่าถ้าอเล็กมันแบบเป็นอย่างนั้นในชีวิตจริงอ่ะเราจะจับพิรุธเขาได้ไหม
จับได้อยู่แล้ว
ไปคุยโทรศัพท์ในห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย
จับได้มั้ง ไม่รู้อ่ะหนูว่าสุดท้ายแล้วคนที่ทำผิดอ่ะมันมีพิรุธ
เออ
แล้วเซนส์ผู้หญิงมันแบบ
แรงเนาะ
มันไม่ผิดอ่ะมันมองออกหมดว่าใครชอบแฟนเราหรือเปล่าหรือว่าใครแบบมาองมาอ้อนแฟนเราแล้วก็แบบดูออกหมด
เออ
แล้วแฟนเรามันหล่อไหมเด็ก
ก็เหล่ท่อขนาด
ถ้าสมมติมีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นอ่ะเรามีวิธีจัดการยังไงกับผู้ที่โบเมลดา
ก็คงจ้างพี่วิน
อ๋อต้องวิ่งไปตาม
ไม่วินกระทืบสิคะ
ใจเย็นนะ
กระทืบเท่านั้นที่จะจบแล้วก็จ่ายตังค์ให้ตำรวจ
เออ
เออ
เงียบเลย ธุรกิจสีเทามาเลย
เออ
ไม่แล้วมีแซวๆกันไหมว่าแบบว่าพี่เล็กถ้าพี่เล็กทำอย่างเงี้ยโบจะจัดการอย่างนี้นะอะไรเงี้ยมีแซวกันบ้างไหม
ดูละครเยอะ
จริงๆเคยแซวกันค่ะพี่เล็กก็เคยแซวโบเหมือนกันถ้าเกิดขึ้นจริงๆเขาก็ไม่เอา
เออ
ไม่มีใครเอาอยู่แล้ว
เขาก็จะจ้างมาเหมือนกัน
เขาคงจ้างเหมือนกัน แต่เป็นมือปืน ไปเรื่อยห้ามสิ
เออ
แสดงว่าตัวจริงเขาน่ารักกว่าในละครมากๆไม่
ก็ไม่
ตัวจริง
เออ
ยังไงนะคะ
เขาหมายถึงว่าเขาน่ารักกว่าในละครเขาไม่
ไม่นะไม่เป็นเหมือนในละคร
ได้เป็นอย่างในละคร
ไม่รู้
เอา
เอา
เขาน่ารักแต่ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังเราไม่รู้เพราะเราไม่ได้เป็นคนแบบค้นโทรศัพท์หรือว่าอะไรแต่พี่เล็กเป็นคนน่ารัก
เอา แต่เซนเราดีไง
เซนส์ดีอยู่แล้ว
แต่ตอนนี้ฉันยังไม่ทำงานใช่ไหม
มันก็มีทำมันก็มีรู้มาบ้าง
เอ้ยเดี๋ยว
โอ้ รู้ว่า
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 หรือพูดไปเรื่อย
ไปเรื่อย
เออ
โบเท่ากับ
โบต้องกลับไปเรื่อยแล้วเนี่ย
แต่ไม่ใช่
ไปเรื่อยค่ะ
แต่ไม่ใช่เขาเข้าห้องน้ำแล้วเราเอาหูแนบเนาะ
โอ้โห
มีปะเนี่ย
ไม่ต้องแนบก็ได้ยิน
ได้ยินเสียงอะไรอ่ะ
เป็นคนหูดีฉี่ดัง
เออ
เป็นคนหูดี
อ๋อ
แต่หลายคนก็ชื่นชมว่าเขาก็คลั่งรักไม่หยุดไม่หย่อนเลยเวลาเขาถ่ายรูปอะไรต่าง
ก็ข้างบ้างก็ดีแล้วค่ะ
ๆเราชอบไหม
เอาอะไรไปเอาอะไรไป
ชอบ
เออ
เอาอะไรไปป้ายเขาหรือเปล่า
เอามาอีก น้ำเมตตา
พุทธปานี่เออ
ค่ะ
เก่ง
รักกูหลงกู
เออโอ้เออ
กระถานี้เลย
แล้วเป็นคาถาจริงด้วยนะ
เออ
ค่ะ
ไปเล่นจริงอ่ะ
เรียกว่าเขาเรียกว่าสม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลายใช่ไหม
ค่ะก็สม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลายบ้างบางครั้ง เราก็ต้องมีเตือนว่าเริ่มแล้วนะเริ่มแบบนิ่งๆแล้วนะไม่เหมือนเดิมนะอะไรเงี้ยต้อง
หรอ พี่เตือนเลยเหรอ
เตือนทั้งคู่ค่ะช่วยกันพูดเพราะว่าคนเรามันรู้จักกันแรกๆมันจะมีความรักเอ่ยหอม พอผ่านเวลาไปมันก็จะมีความแบบ ลืมอะว่าสิ่งนั้นเคยทำตัวน่ารักตรงนี้เคยอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีบ้างเป็นปกติ
ใครเตือนใครเยอะกว่ากัน
ผลัดกันค่ะพอๆกัน
เตือนแล้วเขาเตือนแล้วเขากระเตื้องไหม
เออ
เตือนเขาบอกเออจริง
เอา
เอออะไร
มันเป็นอาการแห่งความรักที่มัน จืดจางอย่างนี้เหรอโบ
มันจืดจางอยู่แล้วนะแต่ความรักที่มีอยู่ในใจมันเอ่อล้นออกปาก
จน
ไหลออก
ไหลออกหู
มันอีกแล้วเหรอ
ก็เราดูภาพหวานๆที่ญี่ปุ่นแล้วกันเนาะ
ค่ะลองคอนเทนต์ทำๆของเขา
ไม่แล้วเรารู้สึกโชคดีไหมที่ได้ผู้คนนี้เป็นแฟนแต่ว่าเพราะหนักไฟ
โชคดี โชคดีเพราะเขาเคยเป็นสามีแห่งชาติ
อ๋อ อันนี้เราอวดเหรอ
เล่าให้ฟัง
ความคลั่งรักของอเล็กที่โบแบบว่าเออชอบจังเลยอะไรอ่ะ
เขาเป็นคน ใช้คำว่าอะไรดีอะ
กินเก่ง
เอา
เอาไม่เก่งอ๋อโทษ
ค่ะ คนน่ารักแหละคนน่ารักแบบมันมีแต่คำว่าน่ารักเต็มไปหมดในตัวเขาอะไรเงี้ย
เออ
อ่ะโอเคไหม
โอเคขอบคุณครับ
โอเคนะคะ
แล้วก็เมกอลอน เออเมลอน
เออ